เคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมคะ นั่งไลฟ์สดอยู่ข้างถนน คนเดินผ่านก็งง แต่คนดูเป็นหมื่น ในขณะที่หลายคนเทเงินไปกับกล้อง แสง ฉากสวยๆ ทำไมคนกลุ่มนี้กลับเลือกที่จะไลฟ์สดริมฟุตบาท ไม่ใช่เพราะว่าอยากเท่นะคะ แต่เพราะว่าเขาไม่มีทางเลือก เมื่อ เอ ไอ เริ่มมาแย่งงานในสตูดิโอ นักไลฟ์สดบางคนเลยเลือกที่จะหนีออกมาอยู่ข้างถนน เชื่อไหมว่าคนดูชอบอะไรแบบเนี้ย คนดูเนี่ยเขาไม่ได้อยากดูอะไรที่perfect เสมอไปนะคะ เขาอยากดูคนจริง ๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ที่สำคัญคือต้นทุนต่ำมาก แค่มีมือถือ ไมค์ขาตั้งไฟวงแหวนพกพาก็เริ่มได้เลย ไลฟ์สดข้างถนนไม่ได้มีแค่ขายของนะคะ มีตั้งแต่ร้องเพลงเล่นดนตรีสัมภาษณ์คนแปลกหน้า แชร์ประสบการณ์ชีวิตตัวเองแบบดิบๆ เพราะทุกวันนี้ไม่ใช่แค่คนตกงานนะคะ แต่อาชีพทั้งอาชีพกำลังถูกแทนที่โดย เอ ไอ โดยแพลตฟอร์ม โดยระบบที่ไม่ได้รอให้เราพร้อม ใครที่ยื้อไม่ไหวก็หนีออกมาค่ะ ไม่ใช่หนีความฝันนะ แต่หนีจากเงื่อนไขที่ไม่แฟร์ สุดท้ายไม่ว่าคุณจะอยู่ในสตูดิโอหรือริมฟุตบาท สิ่งเดียวที่ยังยืนหยัดสู้ได้คือความจริงค่ะ ที่ส่งออกมาถึงหน้าจอ และบางครั้งมือถือหนึ่งเครื่องกับความกล้าในกำมือก็เปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้ คุณล่ะ พร้อมที่จะเปิดกล้องในแบบของคุณหรือยังคะ